และนี่คือ อาร์ วี ครับ ตอนนี้ผมกำลังเล่น แอสเซนกา อยู่ ตอนนี้ทีมเรานะครับ มีความเอาอีกแล้ว เมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะไม่สามัคคีกันเท่าไหร่ จะแย่งป่ากันซะงั้น แล้วดูนะ ในทีมไม่มีใครแท้ง จะคิวกันอย่างเดียวเลย โอ้โห เจริญพร เอาสิ มา ดูสิ จะเป็นยังไงบ้าง แต่ละตัวนิ่มๆทั้งนั้น เทวนาส บัตเตอร์ไฟ เอเลนดอร์ คิวเลน นิ่มๆทั้งนั้น โอ้โห เราก็นิ่มไม่แพ้กัน แอสเซนกานะฮะ ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง ฝั่งนู้นก็ โอ้โห ฝั่งนู้นยังโอเคอ่ะ เขายังมีอลิสเป็น sup นะ มีแวน โอเค แวนก็อาจจะเป็น carry ไปนะครับ มีวีล่าเป็น mage มีฟอเรนเป็น fighter แล้วก็วูคงปาถือว่าสมดุล ของเราบิดเบี้ยว บิดเบี้ยวสุดๆ เป็นการดับตัวที่บิดเบี้ยวสุดๆ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ก่อนออกรบนะครับ พูดได้คำเดียวว่าตัวใครตัวมัน ถ้ามาแบบนี้ตัวใครตัวมัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาละฮะ งานงอกแล้ว บอกเลยโอกาสแพ้สูงมากฮะ อาเซนกา เดี๋ยวดูพลังแห่งอาเซนกาดู บอกตรงว่ากลัวเลยอะ เห็นดับตัวอย่างนี้กลัวเลยอะ ดับตัวซะน่ากลัวเชียว ถ่ายไปก่อนแล้วกัน ดองดองไปก่อน โอ้ว้าว สวัสดีครับ เฮ้ย พลิ้วอย่างนั้นแล้วอะ พลิ้วนะเนี่ย
The weak
Wither and tree
wither under the desert sun.
เอ้ยยะ เด้งขึ้นไปหมด
Watch your step.
เรียบร้อยฮะ
Just a wraith upon the sand.
เฮ้ยยะ ใคร first blood ไปก่อน โอ้ยมันได้ด้วยฮะ มันได้ไปก่อนหนึ่ง อ่า เราตามฮะ
Has been defeated.
อย่างนี้เรียกว่าตามฮะ แล้วก็เดี๋ยวนะ อ่า
Are you lost, traveler?
อ่ะ มา มา ลุยได้เลยพวกพวก โดนฮะ จัดไปนันดอ ทำได้ดี
The weak
ทำได้ดีเอลันดอร์
and the desert.
ทำได้ดอเอลันดี ยังไม่ได้ท่า ulti สักทีเลยนะครับตอนนี้ทุกคน โอ้ยอะไรกันเนี่ย <laughs> เอลันดอร์ มันยืนให้เขายิงเฉยๆบ้าบอนะจอจี้ ปล่อย skill ไป โอ้ยแย่แล้วงานงอกเป็นไงล่ะ อือหือ
Defeated. An ally has been defeated.
แย่ละ ลืมไปเล่นเหมือนตัวเองจะมีคนช่วย ลืมคำพูดตอนแรกไปนะครับว่าดาบอย่างนี้ตัวใครตัวมัน
Mila subishu
ไม่เป็นไร เอาใหม่
Nantachorin.
ต้องย้ำย้ำใจไว้เสมอว่าตัวใครตัวมัน support เรื่อยๆผมสักตาก็ไม่ได้ โอ้โห support ลึกๆให้ผมสักตาก็ไม่ได้ด้วย ไล่กลับบ้านไปก่อนนะครับ
Sky high.
skill ไม่พร้อมครับตอนนี้ทุกคน
Quicksand.
ตอนนี้เก็บตามไปก่อน skill ไม่พร้อม เขาไปเลนล่างกันละ ประชุมกันเลนล่างแล้วตอนนี้
Are you lost, traveler?
Enemy ultimate.
อะไรกันครับเนี่ย
Enemy has been defeated.
เฮ้ยโหผีลอก
Enemy double kill.
โอ้โห ปึ้งเข้าไป
Watch your step.
โอ้โหไม่ไหวฮะ เยอะเกิน ไม่มีตัวมาเก็บนะครับ แย่ละตัวใครตัวมันนี่ก็ไม่ไหวกันนะ โหถ้าเมื่อกี้มีตัวมาเก็บซะหน่อยนะคิวเลนมาเลย เก็บให้หมดนะ
Quicksand.
น่าจะเก็บให้หมดแหม่เก็บไม่ได้สักตัว บ้าบอสุดฤทธิ์
Just a wraith upon the sand.
<laughs> โดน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  อันนี้จัดว่าโดนนิดหน่อยอ้าวไงล่ะ
An enemy has been defeated.
ไปแล้วเด็กๆไงเก่ง
You have defeated an enemy.
<laughs> บึ้มไป ก็ยังมีที่มีโดนหนึ่ง แลกกันไหมล่ะ <laughs> ไอ้ยะ บัตเตอร์ไฟเอาหน่อย สู้ชีวิตชีวิตสู้กับดึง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  Quicksand
Quicksand.
เอาแล้วตอนนี้บัตเตอร์ไฟเอานู่นหน่อย
Life is all just a mirage.
โอ้โหเนี่ยมันจะช้าหน่อย ด้วยตัว skill มันจะช้านะครับ กว่าที่มันจะ กว่าที่มันจะโป้งขึ้นมานี่มันจะช้านิดนึง <laughs> ชีวิตสู้กับไปเก็บมังกรเร็ว
Just a wraith.
ไอ้ยะไม่เก็บมังกรด้วย ใจคอ อุ๊ยไม่ได้มาทางนี้ตายดิครับเดินดีๆไม่เอา ไม่เอาอย่างนี้สิเด็กๆ เอ้ยบ้าบอโอ้โหโดนโดนจนได้ เรียบนะครับเก็บเรียบนะฮะคิวเลนเก็บเรียบไหม เก็บเรียบไหมโอ้คิวเลนคิวเลนยังไงเก็บไหม บ้าบอ
Destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้ตาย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  คิวเลนไม่พลิ้วนะฮะคิวเลนตัวนี้ไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่
An ally has been defeated. An enemy
ตอนนี้หกต่อสิบนะฮะสกอร์แบบ
The time has come for me to return.
จะ work ไหมเนี่ย draft นี้จะ work ไหมเนี่ย ต่อยอดไปแล้วครับลุยฮะตอนนี้ ดักไป ปึ๊บโอ้โห ไม่น่ารอดนะฮะ
Defeated.
วีล่ามาโผล่แบบนี้ขาตายฮะบอกเลย ยิงซะสอยซะเทวนัทยาวๆไป
Your team
มาเปลี่ยนเลนกันได้ละทุกคน
Just a mirage.
เอาแล้วไงตอนนี้เราเสียป้อมด้วย
has been destroyed.
อยากเสียตู่จริง
Quicksand.
เฮ้ยหนีครับฟึบฟึบโอ้ยไม่ทัน ฟึบเอาแล้วตอนนี้ ยังไงดีบึ้ม มาซะหน่อยไหมล่ะ เนิร์ดฮะเนิร์ดเนิร์ดตอนนี้ปล่อยเนิร์ดก่อน เดินเข้ามาก็เนิร์ดฮะตอนนี้
An enemy has been defeated.
โอ้ตอนนี้ บอมบนเราไหลกันไปลึกเลยทีเดียว โอเค เอาละเราเสียป้อมอีกแล้วรู้สึกว่าเขาจะแพ็กกันตลอดเลยนะครับอลิสกับแวนนี่
Are you lost?
อ่า เรียบร้อยไหมครับแวนสวยงาม จัดว่าแจ๋ว แพ็กกันตลอด พองี้ตายเดี่ยวซะงั้นทิ้งเพื่อนเฉย ตัดมาซะเทวนัทจับคู่กันบ้าง
Wither under the desert sun.
โอเค มาทำไม ไม่ต้องยุ่ง เรียบร้อยฮะ สองคิวสวยๆอาบเข้าให้เรียบร้อยอย่างนี้ จัดว่าแจ๋ว
An enemy has been defeated.
โอ้โหลอยฮะ ตอนนี้ โหเทวนัทสอยอย่างเดียวตอนนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะตอนนี้สอยกันอย่างเดียว ส่องสว่างนี่ ชีวิตฟิลิปมาก ฟิลิป เด้งไปซะ
Your team has destroyed a tower.
เอาละตอนนี้เด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งแข็ง
An enemy
หนีก่อน
defeated.
เด้งไปโอ้โหเรียบร้อย เอาละฮะบัตเตอร์ไฟมาช่วยหน่อย เออเขายังชั่ว เอาจริงๆนะดาบนี้ตอนแรกอะ จนถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ามัน มันจะเสียเปรียบนะครับ
Onslaught.
The weak
เอาละฮะ
wither under the desert.
เอา มาไม่ทันซะงั้น งานจบแล้วงานเลี้ยงจบ โอเค
Your team has destroyed a tower.
จัดว่าแจ๋ว มาเลย เอาละหงอคงมาละ
Water is much sweeter in the desert heat.
หนืดไปฮะ บึ้มไปอีกทีนึงฮะ
Sky high.
โอ้โหโหดร้ายมาก
Your team has destroyed a tower.
เอาแล้วตอนนี้ เละเทะบอกเลยว่าเละเทะตอนนี้
An ally has been defeated.
เอาชิปเป่งแล้วตอนนี้
The weak wither under the desert sun.
เอาตอนนี้ เกือบไปละเมื่อกี้ดีนะ ดีนะเขาไม่ตาม ถ้าตามเมื่อกี้บอกเลยว่าผมอาจจะสู่ขิดได้ โอ้โหคิวเลนนี่บอกได้เลยว่า โหดจริง เอา บุ้งเขาให้ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยจังหวะนี้ สเต็ปปี๊ดมากครับบอกได้เลยว่าสเต็ปปี๊ด
You have defeated an enemy.
สเต็ปปี๊ดฮะ ต้องระวังนิดหน่อยนะครับ เขายกกันมาแล้วทุกคน
Quicksand.
ดึงดึง บึ้มก็ให้
Wait upon the sand.
ไปไหนล่ะเด็กๆ โอ้โห เลเจนดารี่อะไรเงี้ย
Quicksand.
เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
Watch your step.
มาแล้วตอนนี้ยี่สิบต่อสิบห้า บึ้มเรียบร้อยยังหงอคง ทำอะไรไม่ถูกเลยครับตอนนี้
An enemy has been defeated.
ไปแล้วฮะเด็กๆ โอ้โห ตายอย่างเขียด บอกเลยครับว่าตายอย่างเขียด โอ้โห
Double kill.
โหด โอ้ย โดนยิงตดนิดหนึ่งโดนยิงตูดนิดหน่อย อ่า เรียบร้อย Victory สุดยอด นี่คืออเซนกา ราชาปีศาจทะเลทรายจากอาวี Victory ดูซิได้ที่เท่าไหร่ ชนะแบบใส ๆ ไม่เห็นฝุ่น คะแนนเฉลี่ยได้ แปดจุดสาม แน่นอนว่า เอ็ม วี พี ต้องเป็นคิวเลนแน่นอนนะครับ ฆ่าไปเยอะมากเลยทีเดียว ดูเขาฆ่าไปแล้ว สิบสาม โคตรโหด ผมได้ที่สองนะครับ ฆ่าสี่ตายสอง แล้วก็ช่วยไปแปด โอเค ประมาณนี้ติดตามกันด้วยแล้วกัน ในส่วนของ Awake นะครับ YouTube Channel แล้วก็ Facebook Page นะครับ Awake Game ไปดีกว่า ลีแล้วจ้ะ สวัสดีครับ
Judgment Night of